ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าในวงการบันเทิงมีแต่ข่าวคราวเรื่องความสัมพันธ์เช้าๆของบรรดานักแสดงออกมาสู่สายตาประชาชนและก็ชาวขาเผือกขาเมาส์ค่ะแบบที่ว่ามีให้พูดถึงไม่เว้นแต่ละวันหลายเพจดังนะคะก็ออกมาแฉแบบสะเทือนวงการอย่างก่อนหน้านี้เองค่ะทั้งต้นสังกัดสั่งยุติสัญญาไปคนหนึ่งแล้วนะคะกรณีที่มีการทำผู้หญิงท้องทั้งที่มีแฟนอยู่แล้วโดยที่ไม่รับผิดชอบไม่ยอมใช้ถุงยางอนามัยเพราะเหตุผลก็คือกลัวเปลืองพลาสติกค่ะได้มีการทักไปหาผู้หญิงเพื่อจะมีสัมพันธ์ด้วยแบบเยอะแยะไปหมดแล้วพอสุดท้ายค่ะมีข่าวแชร์ออกมาก็เลยทำให้มีการยุติสัญญากับทางต้นสังกัดไปนะคะต่อมาก็มีข่าวค่ะดาราซีรีส์วายอีกคนนึงที่มีชื่อเสียงมีผลงานมีพฤติกรรมค่ะโลก8ใบแฟนเก่า7คนรวมตัวกันแชร์ยับหลอกลวงผู้หญิงคบซ้อนนะคะท้องแล้วไม่รับผิดชอบแล้วก็มีผู้หญิงบางคนค่ะถึงกับติดโรคทางเพศสัมพันธ์มาจากฝ่ายชายด้วยโดยเรื่องนี้นะคะก็เป็นกระแสในโลกออนไลน์ทำให้มีการออกรายการโหนกระแสด้วยค่ะโดยฝ่ายของผู้หญิงนะคะที่เจอมากับตัวนี่ก็มาบอกเล่าเรื่องราวของทางฝั่งของตัวเองค่ะซึ่งทางพี่หนุ่มกรรชัยเองนะคะก็ได้มีการพูดถึงฝ่ายชายว่าถ้าเกิดเรื่องราวนะคะในรายการเนี่ยไม่ถูกต้องยังไงก็สามารถออกมาชี้แจงได้เลยค่ะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะจบลงยังไงเพราะ2ข่าวนะคะ2คนซึ่งก็เป็นนักแสดงซีรีส์วายเหมือนกันเนี่ยหลายๆคนนะคะก็ให้ความสนใจอยู่พอสมควรค่ะล่าสุดทางเพจดังอีกเพจนะคะอย่างอรรถรสก็ออกมาแชร์ข่าวเช้าใหม่อีกแล้วค่ะโดยเพจนะคะได้มีการโพสต์ข้อความเผยว่ามีเรื่องจะเล่ามีดาราคนนึงเนี่ยชอบขอมีความสัมพันธ์แบบไม่ใส่ถุงยางกับผู้หญิงแต่ผู้หญิงก็มีแฟนอยู่แล้วดาราบอกว่าผู้หญิงดูใสๆไม่น่ามีโรคแต่สุดท้ายนะคะดาราชายติดโรคหนองจุดจุดจุดนี่ก็คือผลของการไม่ป้องกันแล้วทางเพจดังก็มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ต่อค่ะบอกว่าแต่ดาราไม่รู้นะว่าผู้หญิงมีแฟนอยู่แล้วแต่ในความสัมพันธ์ผู้หญิงกับแฟนเป็นแบบสลับวันเพราะแฟนของผู้หญิงก็มีแฟนอีกคนเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนนะคะสับสนกันพอสมควรค่ะคุณผู้ชมแล้วทางเพจอรรถรสนะคะก็มีการคอมเมนต์ต่อไปอีกบอกว่าดังนั้นค่ะไม่ว่าจะชายหรือว่าจะหญิงต้องป้องกันนะคะร่างกายเราหัดรักมันด้วยและตอนที่อรรถรสคุยอรรถรสถามว่าพวกแกไม่กลัวโรคกันหรอมันอันตรายมากนะคำตอบที่อรรถรสได้ก็คือถ้าติดก็แค่กินยาต้านเชื้อไม่เห็นจะเป็นไรมากอรรถรสไม่ติดถ้าคนจะมีอะไรกันแต่จะขอเตือนว่าใส่ถุงยางด้วยไม่ใช่พอเห็นหล่อหรือว่าสวยก็คิดว่าสะอาดจะอะไรก็ใส่เถอะและที่สำคัญไปเมากๆ มั่วก็ถือว่าเฮียแล้ว เอาไปติดกับคนที่เขารักเดียวไม่รู้อะไรด้วยมันแย่มาก ในฝั่งของชาวเน็ตนะคะ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ค่ะ แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างมากมายเลยนะคะ บางคนก็คอมเมนต์เลยค่ะว่างงไปหมดสลับวันเก่งแค่ไหนสำคัญก็คือป้องกันค่ะ อย่าไว้ใจคู่นอนเพียงแค่คำพูดไม่กี่ประโยค อยากให้ตระหนักถึงโรคแฝงที่สามารถติดกันได้ค่ะ แล้วมันเป็นแบบไม่สนุกเลยนะ ของของเราจะใช้งานกับใครก็ควรเช็ค double check triple check ค่ะ บางก็คอมเมนต์เลยนะคะว่าเห็นใจใครก่อนดีคะเนี่ย แถมยังกล้ามาเปิดเผยอีกเนาะนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะที่ทางเพจดังเนี่ยเขาออกมาพูดถึงค่ะ ซึ่งก็เป็นคนละเรื่องนะคะกับดาราซีรีส์วาย2ท่านแรกค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าจะมีการเปิดวาร์ปหรือว่าจะมีการพูดถึงนะคะ จะจบลงยังไงเรื่องนี้ เดี๋ยวเราก็มารอติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ